สวัสดีครับ กลับมาแล้วกับรายการ RICHY UNBOX วันนี้นะครับเรามีของเล่นใหม่มา เออมีผู้ฟังหลายท่านบอกว่าเสียงผมไม่ค่อยดีนะครับ ก็เลยจัดตัวนี้มาเลย Saramonic เพิ่งได้มาจาก Shopee นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาทำการ unbox กัน ยังไม่ได้แกะเลยเนาะ เพราะฉะนั้น ผมเรื่องเครื่องเสียงอุปกรณ์อะไรผมก็ไม่ค่อยสันทัด แต่ว่า ในเมื่อผู้ชม แกะไงวะเนี่ย อ๋อ เปิดตรงนี้เปิดตรงนี้ เรามีกรรไกรมา ป๊าบ ใจเย็นๆนะฮะ อ๋อไม่ใช้กรรไกรก็ได้ แกะแล้ว แล้วก็ดึงตรงนี้ออกมาก่อน นี่สอนวิธี unbox โอเค ก็อันนี้จะเป็นไมค์เขาบอกไมค์ขั้นเทพนะครับยูทูบเบอร์หลายท่านใช้ อึ๊บออกมาแล้วจะเป็นกล่องสีดำนะครับข้างในเป็นกล่องสีดำ เราเปิดพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้อุ้ย นี่อันนี้ก็จะเป็น manual นะครับ คิว ซี ส่วนในนี้ก็จะเป็น ตัวไมค์ แล้วก็น่าจะเป็นที่ชาร์จ นะครับแค่นี้ข้างในเป็นกล่องโฟมข้างในเป็นโฟมนะฮะกล่องกระดาษอย่างดี โอเคเรามาแกะดูกันแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะลอง เทสเสียงดูด้วยนะครับโอ้ข้างในในกล่องก็ยังมีกล่องอีกอันนะครับ Saramonic ตัวนี้เป็นตัว ที เอ็กซ์ บวก ที เอ็กซ์ บวก อาร์ เอ็กซ์ ก็คือมีตัว receiver สองตัวเอ้ยตัวไมค์สองตัว receiver หนึ่งตัวนะครับสามารถคุยได้พร้อมกันสองคนมันจะเหน็บอยู่ที่ อ่าเสื้อ นี่มาแล้ว ก็วิธีใช้ น่าจะต้องชาร์จก่อนเนาะ แต่ว่าเสียบไว้ที่นี่ตัวหนึ่ง แล้วเราก็เอาอีกตัวหนึ่ง อ๋อ ตัวนี้เนาะตัว T เสียบไว้ที่ตัว ปั๊บส่วนตัวนี้ไปเสียบกับกล้อง กับต่อสายนะครับ มาดูสายกัน นี่ ให้ตัวพุ่มๆมานะครับเป็น Win Win Reflector นะครับ ต่อกับไมค์นะฮะหนึ่งสองตัว มีอะไรอีก อ่า มีตัวไมค์ให้สองตัว แล้วก็ ตัวแจ็ค ตัวแจ็คอีกตัวหนึ่ง แล้วก็สายชาร์จหมดแล้วครับ นะฮะก็ ตัวนี้น่าจะชาร์จข้างหลัง นะครับ โอเค เดี๋ยวมาทำการเปิดดูกัน เปิดยังไงวะ อาจจะต้องชาร์จก่อน <laughs> นะครับ เดี๋ยวผมทำการชาร์จแล้วเดี๋ยวมาให้ มาลองเสียบใช้ฟังกันดู สำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ถ้าจำไม่ผิด แปดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นไมค์ตัวท็อปตัวหนึ่ง ครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ นะ ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม pairing นะครับ เป็นการ pair ของ อตัว receiver นะครับ ส่วนปุ่มนี้จะเป็นเปิด ไฟตรงนี้ที่กระพริบอยู่ก็คือการชาร์จอยู่นะครับผม มีทั้งหมด สี่ ดวง เต็มก็คือเต็มทั้งหมดนะครับ ก็เป็นเหมือน power bank ในตัวนะครับ ฮะ ก็พอเรากดเปิดขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเราจะ pair ตัวใหม่หรือตัวอื่นเนี่ย เราก็กดตัวนี้นะครับ มันก็จะทำการ pair ตัว ตัว ที เอ็กซ์ กับตัว อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ที เอ็กซ์ คือตัวที่เราเป็นไมค์นะครับ ตัว อาร์ เอ็กซ์ ก็คือตัวที่เอาไว้ receive ไมค์ ครับ ตัวนี้ก็ชาร์จเต็มแล้วก็จะขึ้น สาม ขีด ส่วนกล่องมันก็ให้มาเป็นแบบนี้ด้วยนะครับ ก็ผมว่าลงตัวดีนะครับ พกพาง่ายสะดวกนะครับ แล้วก็ถ้าตัวนี้ถ้าเราจะติดไมค์เพิ่ม เราก็สามารถเอาตัวล็อกตัวนี้ ล็อกลงไปฟึบ กดลงไปเลยนะครับ นี่กดลงไปเลย มันก็จะกันเสียงลมนะครับผม ก็จะดูตลกตลกนิดนึง แต่ว่าช่วยได้นะครับ เวลาถ่าย outdoor หรือว่าอะไรอย่างนี้ เจ๋งมากเลยฮะ เป็นไมค์แล้วก็เนี่ยกันเสียงลม ครับผม ครับผม ก็หลังจากที่เราทำความรู้จักกับ Saramonic แล้วนะครับ แล้วก็ลองทดลองวิธีใช้ดู แล้วก็ลองเล่นดูนะครับ เดี๋ยวผมจะมา สาธิตการต่อเชื่อมต่อนะครับผม ตอนนี้ก็ชาร์จไว้อยู่นะครับผม เป็น ยู เอส บี ซี นะครับผม ชาร์จไว้ตรงนี้ อพอเปิดขึ้นมาปุ๊บ เนี่ยฮะ ก็จะขึ้นว่า ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ แล้วก็ อาร์ เอ็กซ์ ที่บอกนะครับ เป็นตัว transmitter แล้วก็ตัว receiver นะฮะ มันก็จะขึ้นว่าชาร์จอยู่นะครับผม พอเราดึงมันออกมานะฮะ วิธีเปิดนะครับผม ก็กดตรง เห็นไหมเอ่ย กดตัวนี้ปุ๊บ กดค้างไว้ ปั๊บ มันก็จะขึ้นเป็นจอ แอล อี ดี นะครับผม ฮะ ส่วนตัว อาร์ เอ็กซ์ ก็ทำเหมือนกันนะครับผม เชื่อมต่อ ปุ๊บ กดค้างไว้เหมือนกัน แล้วมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่อนะครับผม นะว่าว่าสัญญาณติดทั้งสองตัวเลยนะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็ทำการ เอา เอ ยู เอ็กซ์ นี่นะครับผมเสียบลงไป อ่า เป็นตัว outline นะครับ ปุ๊บ แล้วเดี๋ยวผมเสียบไปที่กล้อง ส่วนตัวนี้เนี่ย เราจะเสียบไว้ที่ตัว เดี๋ยวฟังเสียงนะครับผมเสียงแตกต่างโดยชัดเจน เราก็เสียบตัวนี้ไปที่กล้องปุ๊บ นี่ครับ เสียงมาทันที นะครับ การ เสียงมันจะย้ายมาจากตัวกล้องมาใช้เป็นตัว receiver ตัวนี้ เสียงก็จะชัดขึ้นนะครับ เวลาเราไป vlog หรือว่าเรา เราไปสัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ย ตัวเนี้ยมันจะอยู่กับ ปากเลยนะครับ ไม่ต้องไป เอากล้องมาใกล้ๆปาก อ่า เอาตัวกล้องที่มีไมค์อยู่มาใกล้ๆปากนะครับ ก็ เนี่ยฟังเสียงชัด เสียงมันจะแตกต่างทันทีนะครับผม ดังนั้นเนี่ย มีประโยชน์มากครับผม ก็ ขอรีวิวเท่านี้นะครับ จบการรีวิวเท่านี้ ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อยากให้รีวิวอะไรอย่างอื่นก็ คอมเมนต์ได้นะครับผม แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ยังไงขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ